อีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องบอกว่าเดือนรอมฎอนอย่างที่หลาย
ใช่แล้วค่ะ
ๆ ท่านรู้กันว่าเป็นเดือนอันประเสริฐของพี่น้องมุสลิมนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะไม่เฉพาะแค่มุสลิมในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง แต่ว่าเป็นเดือนอันประเสริฐของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกค่ะ ชาวมุสลิมนะคะก็จะปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัดในห้วงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ผลบุญอันยิ่งใหญ่ค่ะขณะเดียวกันนะคะอบจยะลาก็ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญสนับสนุนในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะบูรณาการกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจากกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์เพื่อให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนแห่งสันติสุขรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมได้จากก้าวหน้าก้าวไกลไปกับอบจยะลาค่ะ
ห้วงเดือนมีนาคม 2567 เข้าสู่เดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1445 ซึ่งเป็นเดือนอันประเสริฐของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก รอมฎอนหรือเดือนบวชไม่ใช่เทศกาลหรือธรรมเนียม แต่เป็นชื่อเรียกเดือนที่ 9 ในปฏิทินฮิจเราะห์หรือปฏิทินจันทรคติของอิสลาม ถือเป็นเดือนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของปี เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่พระผู้เป็นเจ้า ประทานพระคัมภีร์อัลกุรอาน ให้แก่นบีมุฮัมมัด ศาสดาของศาสนาอิสลาม เพื่อใช้สั่งสอนและเป็นเครื่องชี้ทางให้แก่มุสลิมทั่วโลก โดยเดือนรอมฎอนนี้ ชาวมุสลิมต้องถือศีลอดตลอดทั้งเดือน ปฏิบัติตามหลักศาสนบัญญัติ 5 ประการ โดยการตั้งใจละเว้นการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิด ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนลับขอบฟ้า ระวังตนเองไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต้องห้ามของศาสนา และการกระทำที่ฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้า รักษาศีล รวมถึงใช้เวลาในการศึกษาพระคัมภีร์อัลกุรอานอย่างเคร่งครัด
ขอให้พี่น้องทุกคนที่เป็นมุสลิม ได้ตั้งใจหรือว่าได้ตั้งสติเพื่อเราจะรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ให้เต็มไปด้วย การปฏิบัติศาสนกิจที่ถูกต้องตามหลักชะรีอะห์ของเรา ในเมื่อเราได้ปฏิบัติศาสนกิจที่ถูกต้องตามหลักศาสนาตามแบบอย่างของซุนนะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะได้รับคุณค่าอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่นบีได้พูดในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนบุญคุณอามัลที่เราได้ปฏิบัติในเดือนรอมฎอนเราปฏิบัติอามัลซุนนะห์ อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้บุญเท่ากับอามัลันของฟัรดูเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนรอมฎอนเราตั้งใจตั้งสติให้ดีให้ชัดเจนว่า ตลอดจน30วันหรือว่า29วันเราจะไม่ขาดเราจะไม่ทอดทิ้งการปฏิบัติของเราให้ถูกต้องตามหลักศาสนาครับ
ในช่วงเดือนรอมฎอนเดือนอันประเสริฐ อบจ.ยะลา ตระหนักและให้ความสำคัญ สนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องมุสลิมได้ปฏิบัติตามหลักศาสนกิจ สอดคล้องกับวิถีชีวิต พร้อมกับบูรณาการกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จัดทำโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปี 2567 อบรมผู้นำศาสนาและบุคลากรทางศาสนาในจังหวัดยะลา พบปะเยี่ยมเยียน มอบอินทผลัม และสนับสนุนกิจกรรมละศีลอด ร่วมกับผู้นำศาสนาและประชาชนในพื้นที่ เป็นการเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนาในมิติทางศาสนา นำมาซึ่งความสงบสุขของสังคม
ทุกๆปีมัสยิดแห่งนี้ก็จะมีการละศีลอด โดยส่วนใหญ่แล้ว วันแรกของเดือนรอมฎอนเขาจะเชิญทางอบจ.เข้ามามีส่วนร่วม เราจะมีโครงการรอมฎอนสัมพันธ์นะครับ ซึ่งได้ตั้งงบประมาณไว้ กิจกรรมหลักๆ เรื่องของการสนับสนุนผู้นำศาสนาอิหม่ามคอเตบบิลัน กรรมการมัสยิด ก่อนที่จะ ถึงเดือนรอมฎอน กิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมดูดวงจันทร์ กิจกรรมที่3ก็คือการมอบอินทผลัมจะไปมอบให้กับมัสยิดทุกมัสยิด กิจกรรมที่4ก็คือเยี่ยมเยียน และก็ให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนขอให้ทุกคนได้ปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอนได้อย่างเต็มที่ และก็ขอให้ เอกองค์อัลลอฮ์ทรงตอบรับทุกกิจการที่ได้ปฏิบัติในเดือนรอมฎอน
ก็ต้องขอบคุณท่านนายกอบจ.เป็นอย่างยิ่งที่มาเยี่ยมบ้านกำปงบูเกะของเราเวลาบางบ้านทำกับข้าวมาแลกกัน อันนี้ทำแกงส้มอันนี้ทำซุปทำผักกาดแล้วก็ไปวนเวียนแลกอันนี้แบ่งปันกันใช้นะครับ
ผลบุญอันยิ่งใหญ่ในเดือนรอมฎอนไม่เพียงเกิดจากการปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัดเท่านั้น แต่การเอื้อเฟื้อแบ่งปันอยู่ร่วมกันในสังคมที่แตกต่างอย่างตั้งใจ ก็นับเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่ และเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์ให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนสันติสุขอย่างแท้จริง